สาธารณสุข ลำดับต่อไป กระผมใคร่ขอกราบสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทั้งหมดอุ้ม
ตันชัยนะครับ ที่ปรึกษามูลนิธิพัฒนาสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษานวมินทราชินีนะครับ ท่านนายแพทย์โสภณ เมฆธนนะครับ ประธานการตรวจเยี่ยมมูลนิธิ 60 พรรษานวมินทราชินีลำพญากลางในวันนี้นะครับ ครับผมขอเรียนถึง กระทรวงสาธารณสุขนะครับ เพื่อพัฒนาสถานีอนามัยให้มีความเป็นเลิศระดับอำเภอนะครับ แล้วก็สมาคมต่างๆนะครับ มีท่านผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ท่านผู้นำชุมชน
ท่าน ผู้นำท้องถิ่นท้องที่นะฮะท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนะครับ ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลมวกเหล็กนะครับ ตลอดจนทางสาธารณสุขเปลี่ยนชื่อสถานีอนามัยเป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล นะครับ ทางมูลนิธินะครับ เนื่องจากสถานีอนามัยเนี่ยมีการโอนไปอยู่อบจ.นะครับ เรียกว่าประมาณสัก 30 แห่งจาก 90 แห่งเนี่ยไปอยู่องค์ท่านเสด็จไปพื้นที่ไหนเนี่ยองค์ท่านจะทรงโปรดว่าใครที่เดือดร้อนมากที่สุด นะครับองค์ท่านก็ทรงโปรดแล้วก็
ครับ เรียนเชิญครับ คณะต่อไปนะครับ ได้สองสามท่านครับ เรียนเชิญครับครับสวยงามครับ
ดีขึ้นไหม
เป็นพยาบาลวิชาชีพค่ะค่ะ
เอาละ มีฉุกเฉินไหม
มีค่ะก็มีออก
มีบ่อยครับ
ก็มี ที่นี่มีกองทุนอบตที่ทำงานเรื่องฉุกเฉินได้รางวัล ของจังหวัดระดับ
สถานที่แห่งนี้
จังหวัดเลยค่ะ ก็งานฉุกเฉิน EMS จะพามาส่งตรงนี้ แล้วก็พาต่อไปได้ค่ะ แล้วตรงนี้ก็แบบทำงานได้เยอะมากในแง่ของการ ช่วยชีวิตอะ
หลังจากนั้นแล้วท่านก็จะพา
อาคารท่านเก่าห้อง
เราเป็น สถานีสองเตียงนะอาจารย์ เพราะฉะนั้นเราคลินิก เบาหวานความดันที่มีผู้ป่วยที่แบบ ไม่ stable น้ำตาล high high หรือว่า low เราก็จะเข้ามาคัดกรองแล้วก็ให้การดูแลเบื้องต้นอย่างเช่นไอ หรือกินยา ก็อย่างที่ เรา paperless แล้วตอนนี้ เราไม่ใช้กระดาษรูปแบบ
นี่ปรับรูปแบบแล้วค่ะ
ใช้ kiosk ป่ะ
นะ แต่ว่ายังไม่มีตู้ kiosk ครับอาจารย์
เมื่อวันไป
โคกสลุงมี
30,000เองเขาบอก
ใช่ครับอันนั้นอาจารย์ อะไรนะ นัก
kiosk 30,000เอง
ครับพี่ครับ
kiosk 30,000แล้วก็เครื่องวัดความดัน
บวกระบบ
เข้า30,000เอง
IoT นะครับพี่
30,000เองอ่ะ มาถึงเอาบัตรประชาชนเสียบเสร็จแล้วเดี๋ยวนี้ถ้าเกิดจะส่งสวชก็ของคนที่มาจริงนะ
ครับเอาเทน
เอาเทน
ทั้งระบบ90,000ต้มอย่างเดียว30,000
ไม่ทั้งหมดเลยเขา30,000บวก
เลย ได้ไหม ผมจะโชว์
ออกค่าเสื่อมได้ไหม
ค่าซ่อมปกติค่าซ่อมโรงพยาบาล support ให้อยู่แล้วค่าซ่อมแต่ว่า ซ่อมบ่อยอยู่ใช่ไหม
ซ่อมบ่อย
คนเปลี่ยนยังไง
คุณหมอบอกว่าพี่ไทย
บิดคอละ
ไม่ ไม่เอาแบบ หนูแบบบทสุดอย่างเดียวค่ะ
อ๋อ
ไม่มีแบบ
ราชสำนัก
เรียนท่านนายแพทย์โสภณ เมฆธนนะท่านประธาน คณะตรวจเยี่ยมท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี นายแพทย์สจจังหวัดสระบุรีและคณะผู้ตรวจเยี่ยมชำนาญการ นางสาวจุฑารัตน์มีมณีนักวิชาการสาธารณสุขเป็นงาน นางสาวดาวจันทร์เดชสองชั้นแพทย์แผนไทยชำนาญการ ก็ ลำดับต่อไปนะครับให้ขอนำเรียน นำเสนอผลการปฏิบัติ